สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูพระเบื้องต้นนะครับวันนี้ผมนำเป็นพระชัยกับพระสังกัจจายน์นะครับที่เป็นเนื้อโลหะนะครับมาให้ดูนะครับ ซึ่ง2รุ่นนี้นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2522 นะครับและจัดจำหน่ายในปีพ.ศ. 2523 นะครับ ซึ่งพระ2รุ่นนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะเมตตาปลุกเสก1พรรษาเต็มๆนะครับรูปแบบองค์พระนะครับก็เรียกว่าเป็นพระชัยปวเรศนะครับแล้วพระสังกัจจายน์3โค้ดนะครับใต้ฐานเนี่ยก็จะมีโค้ดทั้งหมด3ตัวนะครับก็รุ่นนี้2รุ่นนี้นะครับ สร้างจำนวนรุ่นละ 5,000 องค์นะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูพระตัวจริงนะครับและเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับที่นำมาให้ชมกันทั้งหมด8องค์นะครับก็จะมีเป็นพระชัยปวเรศทั้งหมด6องค์แล้วก็มีพระสังกัจจายน์3โคตร2องค์นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับถ้าเราดูในเรื่องของความเดิมนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับตรงบริเวณ ร่องรอยของ เขาเรียกเป็นคราบเบ้านะครับ หรือศัพท์วงการพระเรียกว่าเป็นดินฝรั่งนะครับคราบพวกนี้ก็จะติดตามร่องแขนตามซอกขององค์พระนะครับก็จะบ่งบอกถึง ความเดิมนะครับแล้วก็การเก็บรักษาที่ดีนะครับทำให้พระเนี่ยเห็นมีร่องรอยของคราบเบ้านะครับหรือคราบดินฝรั่งติดอยู่นะครับ แบบนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นพระที่มีความเดิมนะฮะ แล้วยิ่งมา กับกล่องเดิมๆแบบนี้ด้วยเนี่ยคือบอกเลยว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องรีบเช่าเลยครับชอบมากครับความเดิมของกล่องพระแล้วก็ความเดิมของคราบเบ้านะครับ อันดับแรกเลยแล้วกันครับอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ดูเรื่องของความสมบูรณ์นะครับของหน้าองค์พระนะครับ คือหน้าองค์พระนะครับรูปแบบจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อไปด้านหลังนะครับ พระรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าถอด ต่อไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ พระรุ่นนี้สร้างออกมาได้สวยงามเลยนะฮะ จุดที่สำคัญนะครับของพระรุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าวิธีการดูง่ายมากๆนะครับคือ ดูด้านล่างนะครับหรือดูที่โค้ดนะฮะ โค้ดที่นำมาตอกลงไปในพระรุ่นนี้นะครับก็จะมีโค้ดทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวแรกคือโค้ดต่อเต่านะครับล้อมรอบด้วยดอกจัน ตัวที่2คือโค้ดยันนะนะฮะที่อยู่ตรงตำแหน่งกลาง แล้วก็โค้ดปอพอนะครับล้อมรอบด้วยดอกจันนะครับ ซึ่ง3โค้ดนี้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่ามีร่องรอยของเสี้ยนนะครับจากโค้ดนะฮะทำให้พระรุ่นนี้นะครับดูง่ายมากๆนะครับไม่ยากเลยนะฮะ บวกกับเป็นพระองค์เล็กนะครับที่เด็กห้อยได้ผู้ใหญ่ก็ห้อยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ร่องรอยของการแต่งตะไบของพระรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าผมตะแคงแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีร่องรอยของการแต่งตะไบอยู่นะครับตะไบที่มาตะไบพระรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตะไบแบบเขาเรียกว่าแบบ เขาเรียกละเอียดนะครับทำให้ตัวตะไบเนี่ย จะเห็นเป็น เส้นเล็กๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วอยากจะมาแนะนำนะครับว่า ตัวตะไบที่มาตะไบพระ พิมพ์นี้นะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็น ตะไบ ที่ละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกองค์หนึ่งมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวตะไบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เป็นตัวตะไบที่ละเอียดเหมือนกันนะฮะ คือผมเคยพบเจอนะครับพระที่ลอกเลียนแบบนะครับ ร่องรอยของการตะไบ จะเป็นตัวตะไบที่เขาเรียกเป็นเบอร์ใหญ่ครับพอเบอร์ใหญ่เนี่ยตะไบมันก็จะเป็นห่างๆออกครับ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันคือตัวตะไบมันจะห่างออกนะครับมันจะไม่ละเอียดหรือว่าไม่ถี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมนำมาให้ชมอีกองค์นึงเห็นไหมครับว่าตัวตะไบเนี่ยจะเป็นตัวตะไบเดียวกันหมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่อยากจะมาแนะนำนะครับคืออยากจะให้ดูโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมครับอย่างโค้ดต่อเต่าเนี่ยถ้าตีกล้องไปเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าข้างในโค้ดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเสี้ยนเล็กๆนะครับอยู่ในโค้ดนะฮะซึ่งเสี้ยนตรงเนี้ยเป็นถ้าเราเอามาเทียบดูนะครับกับพระที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับเราจะเห็นเลยว่าเสี้ยนตรงเนี้ยมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับอันนี้เป็นโค้ดต่อเต่านะครับเห็นไหมครับต่อไปเป็นโค้ดยันนะนะฮะ โค้ดยันนะตัวเนี้ยก็จะไปตอกอยู่ในพระหลายๆรุ่นนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นพระ ปิดตาของธนาคารกรุงเทพนะครับเป็นเหรียญกลมนะฮะแล้วก็เป็นพระพิมพ์ล้อแม็กนะครับ มันเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับถ้าเราสังเกตดูทุกรุ่นที่ต่อโค้ดยันนะจะเป็นโค้ดที่เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับ เรามาดูโค้ดปภนะฮะ เห็นไหมครับว่าโค้ดปภเนี่ยผมตีกล้องให้ดูแบบนี้จะเห็นเลยว่าด้านในเนี่ยจะเป็นเหมือนเสี้ยนเล็กๆนะครับที่อยู่ในโค้ดนะครับ ซึ่งเสี้ยนพวกนี้เราก็สามารถที่จะ เทียบได้นะครับว่าอันไหนเก๊อันไหนแท้นะครับผมถึงกล้าบอกเลยนะว่าพระรุ่นนี้ดูง่ายมากๆนะครับดูไม่ยากนะครับเพราะว่าการปลอมนะครับก็ต้องปลอมจากโค้ดด้วยนะครับ โค้ดเนี่ยได้ทำลายไปแล้วนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาใหม่แล้วเหมือนแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับจากสังกจะโทษนะครับต่อไปนะครับจากพระชัยวัฒน์ปวเรศ3โค้ดนะครับก็อยากจะมาให้ดูเป็นพระสังกัจจายน์3โค้ดนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าการเก็บรักษาเนี่ยเก็บได้ดีมากนะครับมีคราบเบ้าเดิมๆจากตัวองค์พระด้วยนะครับจะอยู่ตามซอกนะครับเห็นไหมฮะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อนวโลหะพิมพ์นี้ต้องบอกก่อนทำได้สวยงามมากๆนะครับหน้าตาอิ่มอวบนะครับ หน้าตาอวบอิ่มนะครับ แล้วยังมี องค์อย่างองค์นี้ครับเก็บได้ดีนะฮะ มีคราบเบ้าครับที่เป็นสีขาวๆนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับสภาพแบบนี้นะครับ จริงๆพระรุ่นนี้ วิธีการดู ไม่ต่างกันนะครับกับพระชัยวัฒน์ปวเรศนะฮะ เราก็จะมาดูที่ นี่เลยครับ โค้ดนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับโค้ดกับรอยตะไบนะครับเดี๋ยวเรามาดูร่องรอยของการตะไบก่อนดีกว่า รอยตะไบนะครับก็จะเป็นตะไบเบอร์เดียวกันนะฮะสังเกตไหมครับว่า เหมือนกันเลยนะครับ ตัวตะไบนี่ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็โค้ดเป็นโค้ดต่อเต่า โค้ดยันนะโค้ดปอพอ เหมือนกันเลยนะครับซึ่ง2รุ่นนี้นะครับมีวิธีการดูเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูชัดๆนะ เห็นไหมครับโค้ดต่อเต่าโค้ดยันนะแล้วก็โค้ดปอพอ เหมือนกันนะครับด้านในนะครับจะมีเสี้ยนนะครับที่วิ่งอยู่นะครับจากตัวโค้ดนะฮะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าพระรุ่นนี้นะครับ มีการทำลอกเลียนแบบที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะ1นะครับเป็นพระที่หล่อมาครับ2เนี่ยพระมีโค้ดแล้วก็มีการแต่งตะไบนะฮะ ร่องรอยทุกอย่างครับที่สร้างมาในปี 2522 นะครับ ถามว่าณปัจจุบันจะย้อนกลับไปทำแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ก็เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ พระสังกัจจายน์มีรูปแบบที่สวย แล้วมีเป็นมงคลนะครับ ส่วนพระชัยปวเรศนะครับ มีพระที่เป็นพระที่มีขนาดเล็กนะครับ น่าสนใจนะฮะ ก็2รุ่นนี้นะครับ แนะนำนะครับ เป็นพระเนื้อนวโลหะนะครับ ที่จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าครั้งหน้านะครับ ผมมีพระอะไรจะมาแบ่งปันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการเรียนรู้ครั้งใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ